เราก็มาฟังเรื่องราว ธรรมะน่าสนใจในพระไตรปิฎกกันเนาะ วันนี้ก็เป็นเรื่องของ คนที่ถูกความตระหนี่ครอบงำ จนทำผิดพลาดไปทุกอย่างเลย ก็มีพระบาลีใน อุภโตภัททชาดกความว่า อักขีพินนาปโตนัตโถสขีเคเหจะพันดนัง อุภโตปทุตถกัมมันตา อุทกัมหิทลัมหิจะ แปลความว่า ตาของเจ้าก็แตก ผ้าของเจ้าก็หาย ภรรยาของเจ้าก็ทะเลาะกับหญิงเพื่อนบ้าน การงานทั้งหลายเสียหายทั้งสองด้าน ทั้งในน้ำ และบนบก ความหมายก็คือว่าคนคนนี้นี่ ทำผิดพลาดทุกอย่างเลยเกิดความเสียหายไปหมด เดี๋ยวเรามาฟังกันดูว่า เขาทำอะไรมาเนาะ ก็พระบรมศาสดา ประทับอยู่ณพระวิหารเวรุวัน ครั้งนั้น ภิกษุทั้งหลายพากันสนทนาในธรรมสภาว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย ขอนไม้ไหม้ไฟทั้งสองข้าง แต่ไม่ไหม้ที่ท่ามกลาง เพราะเปื้อนคูดแม้ฉันใด พระเทวทัตก็ฉันนั้น ได้เสื่อมจากประโยชน์ทั้งสองด้าน คือเสื่อมจากโภคะ อันเป็นของคฤหัสถ์ และเมื่อบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา อันประกอบด้วยธรรม ที่นำสัตว์ออกจากทุกข์แล้ว ก็ไม่สามารถทำประโยชน์ แห่งความเป็นสมณะให้สมบูรณ์ได้ ครั้นพระบรมศาสดาเสด็จมาถึง ทรงตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอนั่งประชุมสนทนากัน ด้วยเรื่องอะไร เมื่อภิกษุกราบทูลพระองค์แล้ว จึงทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่บัดนี้เท่านั้น ที่เทวทัต พลาดจากประโยชน์ทั้งสอง แม้ในอดีต ก็เคยพลาดจากประโยชน์ทั้งสองด้านมาแล้วเช่นกัน แล้วทรงนำเรื่องในอดีต มาตรัสเล่าว่า ในอดีตกาล ครั้งที่พระเจ้าพรหมทัต เสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นรุกขเทวดา วันหนึ่ง มีพรานเบ็ดในหมู่บ้านละแวกนั้น ได้ถือเบ็ดไปที่บึง เพื่อตกปลา ทันทีที่หย่อนเบ็ดลงไป เบ็ดก็ไปติดกับตอไม้ใต้น้ำ จนไม่สามารถดึงเบ็ดขึ้นมาได้ พรานเบ็ดคิดว่า เบ็ดคงติดปลาตัวใหญ่ ขณะเดียวกันนั่นเอง ความตระหนี่เกิดขึ้นมาทันที จึงคิดว่า ถ้าเราได้ปลาตัวใหญ่แล้วกลับบ้าน เพื่อนบ้านก็จะพากันมาดู และขอแบ่งปลาจากเราเป็นแน่ เมื่อขอกันมากๆ เนื้อปลาของเราก็จะเหลือน้อยลง อย่ากระนั้นเลย เราต้องหาอุบาย ไม่ให้ผู้ใดมาขอ ความตระหนี่เข้าครอบงำจิตใจของเขา ทำให้เขากลายเป็นคนคับแคบ ทั้งที่ยังไม่รู้ว่า ปลาได้ติดเบ็ดหรือยัง คือความตระหนี่ถี่เหนียวเนี่ย ครอบงำจิตใจ ยังไม่รู้ว่าได้ลาภหรือยัง แต่ใจนี่คิดวางแผนไว้ละนะ พรานเบ็ดคิดอุบายขึ้นว่า เราต้องส่งลูกชายกลับบ้านก่อน เพื่อไปบอกแม่ให้ก่อการทะเลาะวิวาท กับเพื่อนบ้านใกล้เคียง หากทำเช่นนั้น ก็จะไม่มีผู้ใด คอยจ้องเอาส่วนแบ่งจากปลานี้ คิดดังนี้แล้ว เขาจึงรีบบอกลูกชายว่า ไปเถิดลูก เจ้าจงไปบอกแม่ ถึงเรื่องที่เราได้ปลาตัวใหญ่ ให้แม่ของเจ้าทะเลาะวิวาทกับชาวบ้านใกล้เคียงเถิด เมื่อพ่อสั่งเช่นนี้ ลูกชายจึงรีบไปบอกแม่ทันที จากนั้นพรานเบ็ด พยายามดึงเบ็ดขึ้นมา แต่ไม่ว่าจะใช้ความพยายามเพียงไร ก็ไม่สามารถดึงขึ้นมาได้ เขาจึงคิดว่า ถ้าดึงต่อไป สายเบ็ดอาจจะขาด จึงถอดผ้าวางไว้ แล้วรีบกระโดดลงไปในน้ำ ด้วยความที่ไม่ได้พิจารณาให้ดีว่า สิ่งนั้นเป็นปลาจริงหรือไม่ ความที่รีบกระโดดลงไป ในตาทั้งสองข้างของเขา จึงไปกระทบกับตอไม้ ทำให้ในตาทั้งสองข้าง ถึงกับแตกไป เขาจึงได้รับความเจ็บปวดทรมานแสนสาหัส แล้วได้เดินเอามือกุมในตาทั้งสองข้าง แล้วเดินสมสารหาผ้าที่ตนถอดวางไว้ แต่ก็ไม่พบ เพราะถูกขโมยไปแล้ว อันนี้นี่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดเลยนะ ท่านอธิบายอย่างนี้ว่า เพราะความตระหนี่แท้ๆ ทำให้เขาได้รับความเดือดร้อนแสนสาหัสเช่นนี้ หากเพียงเขาคิดแบ่งปันให้กับคนอื่นๆ เขาคงไม่ต้องทุกข์ทรมานอย่างนี้ เพราะหากคิดจะแบ่งปัน เขาจะได้ชักชวนเพื่อนบ้าน ให้มาช่วยกันจับ หรือหากนายพรานตกปลาได้จริง ถ้าเก็บเอาไว้กินเอง เพียงไม่กี่มื้อก็หมด หรือถ้าจะทำเป็นปลาเค็ม เก็บไว้ไม่นานก็หมดอีกเช่นกัน แต่หากมีน้ำใจ เพื่อแผ่แบ่งปันให้กัน โอกาสหน้า เพื่อนบ้านก็จะแบ่งปันให้เราบ้าง เมื่อเป็นเช่นนี้ ปลาตัวเดียว ย่อมสามารถกินได้ตลอดชีวิต เพราะผู้ให้ ย่อมเป็นที่รัก และผูกมิตรไว้ได้ตลอดกาลนาน ฝ่ายภรรยาก็ครุ่นคิดหาอุบาย ก่อการทะเลาะวิวาท เพื่อจะได้ไม่มีผู้ใด มาจ้องขอส่วนแบ่ง ด้วยการเอาใบตาลประดับหูข้างหนึ่ง หน้าตาซีกหนึ่งก็ทาเขม่าให้ดำ จากนั้นนางก็อุ้มลูกสุนัขไว้ที่สะเอว อันนี้เอาจริงเอาจังมากๆเลยนะ แล้วเดินไปนั่งหน้าบ้านบ้าง เดินไปนั่งหลังบ้านบ้าง คือทำเสมือนว่าเป็นคนบ้า เพื่อนบ้านใกล้เคียงเห็นแล้ว จึงพูดเยาะเย้ยด้วยความคะนองว่า เจ้าเอาใบตาลมาประดับที่หูข้างเดียว หน้าตาซีกหนึ่งก็ทาเขม่าเสียดำ แถมยังอุ้มลูกสุนัข อย่างกับเป็นลูกที่รักยิ่ง ไว้ที่สะเอวเดินไปเดินมาอย่างนี้ เจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรือ นางได้ฟังดังนั้นก็ทำเป็นโกรธเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาทันที พลางกล่าวว่า เราไม่ได้บ้า เจ้าสิบ้า เจ้ามาว่าเราทำไม เราจะไปแจ้งให้นายอำเภอปรับสินไหมเจ้า8 กหาปณะ แล้วต่างพากันไปหานายอำเภอ เพื่อให้ชำระข้อพิพาท นายอำเภอตัดสินให้ปรับ หญิงผู้เป็นภรรยาของพรานเบ็ด เพราะเห็นว่านางแต่งตัวแปลกประหลาด ทั้งยังอุ้มลูกสุนัขไว้ที่สะเอว เที่ยวเดินไปเดินมาอยู่อย่างนั้น ใครเห็นก็ต้องคิดว่า เป็นหญิงบ้าเสียสติอย่างแน่นอน ครั้นถูกตัดสินให้เป็นผู้ผิด นางก็ไม่ยอมรับ นายอำเภอจึงสั่งลงโทษ โดยการให้เฆี่ยนตีนาง อันนี้แกล้งบ้า แต่ว่าผิดแผน โดนลงโทษเอาซะเองนะ รุกขเทวดาโพธิสัตว์ เห็นพฤติกรรมของนาง และสามีของนางที่ต้องทนทุกข์ทรมานเช่นนั้น จึงพูดขึ้นว่า ดูก่อนเจ้าผู้มีปัญญาทราม การงานของเจ้าเสื่อมเสียหมดทั้งในน้ำทั้งบนบก เจ้าทำพลาดจากประโยชน์ทั้งสองสถาน แล้วกล่าวคาถาว่า ตาของเจ้าก็แตก ผ้าของเจ้าก็หาย ภรรยาของเจ้าก็ทะเลาะกับหญิงเพื่อนบ้าน การงานทั้งหลายก็เสียหายทั้งในน้ำและทั้งบนบก เมื่อพระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ทรงสรุปชาดกว่า พรานเบ็ดในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระเทวทัต ส่วนรุกขเทวดา ได้มาเป็นเราตถาคต พระเทวทัตนี่ทำผิดพลาดข้ามภพข้ามชาติเลยนะ เพราะฉะนั้นพวกเราถ้ามีของเหลือกินเหลือใช้นี่ อย่าลืมแบ่งปันให้กับคนรอบข้างเนาะ